สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ ก็ วันนี้มีอัปเดตฟันนะคะ <laughs> จะเปลี่ยนเป็นอันที่สามแล้ว วันนี้เราใส่มาเป็นวันที่สิบแล้วค่ะ กับ tray อันที่สอง ก็ เดี๋ยวมา เล่าเมาท์มอยกันดีกว่าว่าอาการฟันของเราเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นที่พูดไม่ชัด ออกเสียงไม่ชัด <laughs> รำคาญตัวเอง จากแบบคนที่พูดได้ปกตินะ เหมือนกับ ก็ เหมือนกับเราอมอะไรไว้ แล้วก็ มี แบบพลาสติกมาครอบที่ฟันใช่ไหม ทำให้การออกเสียงของเรา ไม่ชัดเจนนะคะ เออยิ่งออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็ ยิ่งแบบ ทำปากไม่ถูกไง เวลาเราออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างเช่นคำว่า please บางที เออเราไม่แน่ใจว่าเป็นกับคนดัดฟันทุกคนหรือเปล่าไง ว่าเออเวลาดัดฟันแล้วน้ำลายจะเยอะใช่ไหมล่ะ ก็น้ำลายเราก็จะเยอะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย เวลาไปคุยกับแขกที่ทำงานที่โรงแรมเนี่ย แล้ว ก็น้ำลายก็กระเด็นไปใส่แบบข้างๆเขาอย่างเงี้ย โดนลงอาหารเขาหรือเปล่าเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ ตายแล้วนะ ขายหน้ามาก คือคุยกับแขกแล้วแบบรู้สึกว่ามีน้ำลายกระเด็นนะ เราก็แบบ oops ถึงว่าอีกวันเขาไม่คุยกับฉันเลยนะคะ ตายแล้ว ก็ขายขี้หน้า <laughs> ขอให้ แขกคนโต๊ะนี้อย่ากลับมาอีกนะ <laughs> อาย แล้วก็ <laughs> เออเราพยายาม <sighs> พูดให้ชัด อ้าปากให้กว้าง ก่อนที่จะพูดเนี่ยก็ต้องกลืนน้ำลายก่อน แต่บางทีมัน มันต้องพูดใช่ไหมล่ะ ในจังหวะนั้นก็ <laughs> ไม่สามารถกลืนน้ำลายได้ทัน แต่ถ้าพูดภาษาไทยเนี่ยมันก็ยัง ดีกว่า เพราะว่ามันเราไม่ได้ออกเสียงแบบ S ตลอดเวลาใช่ไหม เทียบกับภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาเดนิช ซึ่งสองภาษานี้จะเราจะมีปัญหามาก ค่อนข้างออกเสียงค่อนข้างยาก แล้วก็ศัพท์บางตัวนี่คือปากจะเป็นแบบ ออกเสียงไม่ถูกนะคะ ก็ ทำใจแล้ว แขกก็จะแบบ excuse me what did you say เพราะว่าอินี่ออกเสียงแบบ เป็นแบบ retarded มากเลย ก็ <laughs> โอเคค่ะ ก็ลืมบอกไปนะคะเมื่อ เออตอน tray อันที่สองเนี่ย หลังจากที่เราเปลี่ยน tray เอ่ออาการของ tray แรกตั้งแต่ที่เราใส่มาเลยเนี่ย เออหมอบอกว่าเราสามารถกินอาหารได้ตามปกติ จริงๆแล้ว เอออย่างที่บอกว่าเหงือกหรือฟันเราเจ็บนะ หลังๆจะรู้สึกว่าเป็นอาการของ Tray ที่สองนะคะ จะรู้สึกว่าเป็นอาการของฟันเจ็บ แบบเจ็บที่ฟันอะเวลากินข้าวเนี่ยมันจะแบบเหมือนกับเสียวแป๊บขึ้นมาทันทีเราก็แบบเฮ้ยหรือว่ารากฟันเราจะมีปัญหาวะ ก็เริ่มแบบกังวลนะ เพราะว่ามีฟันซี่หนึ่งข้างบนตรงเนี้ย คือแบบมีสองสามวันเราจะกินข้าวข้างซ้ายไม่ได้ต้องกินได้แต่ข้างขวา ก็เครียดไปสองวัน แต่ว่าซึ่งอันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นอาการของฟันแบบเคลื่อนให้ให้ตามที่มันควรจะเป็นหรือเปล่านะ ก็ตั้งใจว่าจะไปถามหมอ เออสิ้นเดือนนี้ตอนที่มีนัดกับหมอนะคะ แล้วก็กินของแข็งไม่ได้ ของเหนียวไม่ได้ เราไม่สามารถเคี้ยวได้ตามปกติ เพราะว่าเรามีเม็ดติดอยู่ที่ฟันใช่ไหม เพราะฉะนั้นการขบฟันของเรามันไม่เหมือนเดิม ไม่เสมอ ไม่เสมอ ฟันมันไม่ได้ขบแบบเสมอ เป็นแบบลอยๆอ่ะ ลอยๆ แล้วก็กินได้แต่นิ่มๆแล้วกัน <laughs> อย่าไปทรมานตัวเอง คนหมูกรอบก็กินไม่ได้ อุตส่าห์เอามาตั้งสามชิ้นนะคะ ยกให้เพื่อน เพื่อนก็แซวอยู่ว่าเราอมอมดูดๆแล้วให้หรือเปล่า ไม่จริงนะ เรากินไปแล้ว อมอมดูดๆแล้วก็กลืนเข้าไปแล้ว เอาอันใหม่ให้เพื่อนนะคะ เอ้ย ว่าจะไม่ตลกแล้วนะ เปลี่ยนใจ ไม่ตลกดีกว่า ก็ อืม มาดูเปลี่ยนเทคเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูวันนี้โชว์โปร ของแงะข้างล่างอ่ะ อืม หลุดมาแล้ว ขออภัยในความไม่สะดวก ก็เออฟันเราเคลื่อนมีเออฟันเราเนี่ยมันเคลื่อนไปสักนิดนึงแล้วตามความรู้สึกของเรานะ เพราะว่าจากที่ฟันเรามันมันสบกันข้างในตรงนี้ ก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกตรงนี้แทนอะไรเงี้ย มันจะเปลี่ยนที่แบบรู้สึกไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็มานะคะ อันที่สามตื่นเต้น จะใส่ฟันอันที่สามแล้ว มาแล้วทันตะดันตะดันทะดัน น้ำลายไหล เรากัดอันนี้ให้มันเข้าที่เฉยๆ แล้วก็ เอิ่ม จะบอกว่าเทรอันที่สองเนี่ย คือช่วงสามวันสุดท้ายเนี่ย เราไม่ค่อยรู้สึกว่าฟันตึงแล้วไง เราคิดว่าฟันมันคงเข้าที่ของเทรอันที่สองแล้ว เพราะว่าเวลานอนก็ไม่ตึง เวลาทำอะไรก็ไม่ค่อยตึงแล้ว รู้สึกแบบเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าตอนใส่อันแรก เออ วันแรกๆของเทรที่สองนะคะ ดูพูดไม่ชัด ของเทรที่สองนะคะ ก็คือตึงแล้วก็มีตึงๆนะ รู้สึกมันลังๆใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีแบบเจ็บฟันบ้าง แล้วก็เอิ่มยิ่งตอนกัดไอ้ตัวยางเนี่ย คือเราจะกัดทุกๆ เอ่อ ทุกๆคาบไอ้ทุกๆเย็นอะ แบบก่อนนอนใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงในการกัดไอ้ตัวพลาสติก เอ่อ ตัวยาง ก็กัดไปก็แบบเจ็บไปนะ ก็ร้องไป สามีก็หันมา เธอเป็นไร เธอโอเคไหม ฉันโอเค แต่มันเจ็บไง ถ้าไม่กัดก็ไม่เจ็บ แต่พอกัดเนี่ยมันก็เจ็บ ก็เออ ก็มันก็คงช่วยอยู่อะเนาะ อืม แล้วก็อาการเปลี่ยนแปลงของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ โอ้ ตายละ ตั้งแต่เทรนที่สองมีแต่เรื่องไขหน้า คือปกติเป็นคนนอนไม่น้ำลายยืดนะ ปรากฏว่าทำงานกลับมารู้สึกง่วงไง ขอไปงีบแป๊บนึง ฉันก็นอนแบบตะแคงธรรมดาดีๆนะ โอ้ยตายแล้วที่ไหนได้ น้ำลายไหลตื่นมาแบบเปียกเลย เออ เพิ่งรู้ตัวเองว่าฟัน <laughs> ปากมันแบบว่าเผยออกมา มันห้อยไง ฟันมันออกมาข้างนอกใช่ไหม ปากมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย เพิ่งรู้ตัวว่าหุบปากไม่มิด พอแบบยืนเฉยๆ หุบปากอยู่ สักพักปากออกมาเอง วึด เอ้ย ปากเด้ง ตายแล้วสภาพฉัน เหมือนลิงเลยอะ <laughs> ขำ อ่ะ จะสวยต้องอดทน เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูนะคะว่า ว่า เอ่อ ฟันที่ เอ่อ เทรที่สามแล้ว สภาพฟันของเราจะเป็นยังไงต่อไป เป็น สามดี นะ เตรียมไว้แล้ว อันนี้ฟันครั้งแรกนะคะ ที่ยังไม่ได้ใส่เทร แล้วเราก็จะเลื่อน ขออนุญาต เลื่อน เห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงไหม ดูใกล้ๆ อย่าตกใจไป อย่าตกใจ กรุณาอยู่ในความสงบนะคะ เห็นตรงฟันกรามไหมคะ มันเลื่อน อันนี้เทรแรก จริงๆมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เยอะหรอก ความจริงน่าจะแบบว่าทำตอนที่เทรที่ห้ามากกว่า แล้วก็แบ่งๆกันดูเผื่อว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้ว ก็ คือพอมานั่งนึกอย่างเงี้ยมันนึกไม่ออกไง ปกติเราจะ เขียนไดอารี่นะคะ ก็เราจะ เอ่อกลั่นความคิดของเราออกมาได้ดีกว่า การพูดทำวิดีโออย่างนี้แล้วยิ่งเราเป็นมือใหม่ก็เราก็ไม่ค่อยถนัด ก็พยายามถ้านึกได้อะไรเราก็จะมาบอกในวิดีโอถัดๆไปก็ได้เนาะ หวังว่า มันจะ รวบรวมข้อมูลได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับวิดีโอนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกัน แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากติดตามวิดีโอต่อๆไปก็อย่าลืม subscribe นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ